แปดสิบห้าปี ที่นี้นั้นมีตำนาน
สวัสดีครับพี่น้องประมงแม่โจ้ที่รักทุกๆท่านครับกับผมนายเดชาสิริเตชะวงศ์ในฐานะประธานอนุกรรมการจัดงานสานสัมพันธ์สามสิบห้าปีประมงแม่โจ้ในครั้งนี้นะครับ ปีนี้เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นปีครบรอบแปดสิบห้าปีของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วก็สามสิบห้าปีของ คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำนะฮะก็เป็นโอกาสดีครับที่ศิษย์เก่านะของประมงแม่โจ้นะจะได้มาพบกันนะเพื่อรำลึกถึงนะความหลังของความเป็นแม่โจ้แล้วก็มารำลึกถึงนะความเป็นลูกแม่โจ้แผ่นดินแม่แล้วก็มาทราบถึงการพัฒนาการนะของคณะนะว่า มีพัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะแล้วก็ผลิตบัณฑิตออกมาเนี่ยได้ตอบโจทย์ให้กับผู้ใช้บัณฑิตหรือไม่แล้วก็ในเรื่องของความคิดแล้วก็การรวบรวมความคิดต่างๆนะเราก็สามารถที่แสดงความคิดตรงนั้นได้นะทางมหาลัยเองแล้วก็ทางคณะเองครับก็ เป็นการศึกษานี้ออกนอกระบบไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ทางคณะนะมีความต้องการนะความมีส่วนร่วมเป็นอย่างยิ่งนะกับทางศิษย์เก่านะเราก็จะมาแชร์ความคิดกันนะในวันนั้นครับนะในการจัดงานครั้งนี้นะเรากำหนดขึ้นในวันที่แปดนะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับในรายละเอียดนั้นนะเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่านะที่ใน ไลน์ หรือก็ทางโซเชียลมีเดียนะครับแต่ว่าคร่าวๆนะมีดังนี้ครับในช่วงประมาณ สักเก้านาฬิกานะเราจะมีการทำบุญตักบาตรร่วมกับทางคณะแล้วก็ อุทิศส่วนกุศลนะไปให้ พี่น้องแม่โจ้ที่ล่วงลับไปแล้ว ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกานะครับเราก็จะมี การประชุมนะชมรมศิษย์เก่าประมงแม่โจ้นะครับว่า ทิศทางการบริหารงานชมรมของเราจะไปทิศทางไหนนะฮะหลังจากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกานะก็จะมีการร่วมปลูกนะต้นอินทนิลนะจำนวน สามสิบห้า ต้นในบริเวณคณะของเรานี่แหละครับ จากนั้นนะเวลา สิบหกนาฬิกานะก็จะเริ่มมีการลงทะเบียนนะเพื่อมีการเข้างานแล้วก็ในงานนั้นนะเราก็จะฟังเพลงนะตาม สไตล์ของลูกแม่โจ้แล้วก็ มีการมุทิตาจิตครับกับทางคณาจารย์ที่ท่านได้เกษียณอายุไปแล้วและคนที่ก่อตั้งนาทางคณะของเรานะครับเพื่อรำลึก ถึงบุญคุณของท่านครับ จากนั้นนะเราก็จะมี การมอบโล่นะเกียรติบัตรนะของศิษย์เก่าที่ไปทำประโยชน์ให้กับทางคณะนะที่ประสบความสำเร็จนะเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการงานหน้าที่บ้างนะครับนะเพื่อเชิดชูเกียรตินะของพวกเรากันเองแล้วก็เป็นแบบอย่างนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแรงจูงใจนะครับให้กับรุ่นน้องๆนะที่ รุ่นหลังๆเข้ามานะครับแล้วก็ประมาณช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะมีการร้องเพลงนะเพื่อรำลึกแล้วก็เพื่อความเป็นปึกแผ่นของลูกแม่โจ้นะแล้วก็ทานอาหารไปได้เรื่อยๆครับในฐานะที่กับผมนะมีส่วนขับเคลื่อนนะในการจัดงานในครั้งนี้นะก็ขอเชิญชวนครับนะพี่น้องนะมายืนยันนะในความเป็นลูกแม่โจ้นะในความรักความสามัคคีนะแล้วก็มาให้กำลังใจครับสำหรับผู้บริหารแล้วก็คณาจารย์ที่ท่านได้ ประสิทธิ์ประสาทนะวิชาของรุ่นน้องๆนะของพวกเราเพื่อสานสัมพันธ์ให้กับทาง ความเป็นประมงของแม่โจ้ต่อไปนะครับ ในการกลับมาในครั้งนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่านะของ ศิษย์เก่าของเรานะจะมีนวัตกรรมทางด้านความคิดนะเพื่อเป็นการต่อยอดไปถึงเรื่องของการปฏิบัติเป็นรูปธรรมนะให้แม่โจ้นั้นนะมีการพัฒนาการอย่างยั่งยืนสืบต่อไปนะทางคณะ ผู้จัดงานนะก็มีความเชื่อและความหวังเหลือเกินว่าจะได้พบปะนะกับ พี่น้องนะประมงทุกๆรุ่นนะอย่างพร้อมเพรียงกันนะในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะฮะดังนั้นก็ขอเชิญชวนแล้วก็ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้เลยนะขอบพระคุณครับ
อุดมการณ์รากฐานการเกษตรไทย จากโรงเรียนกลางป่าพระช่วงท่านสร้างเราไว้ สู่มหาวิทยาลัย แม่โจ้เติบโตมั่นคง